ทางรัฐบาลค่ะ เขามีความมั่นใจเรื่องเศรษฐกิจไทยอย่างมากเลยค่ะ รัฐบาลมั่นใจเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง เอ ดี บี ค่ะ ประเมินเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติบโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีสัญญาณบวกสะท้อนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของไทยที่แข็งแกร่งค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า รัฐบาลมั่นใจเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยได้รับการประเมินแนวโน้มทางเศรษฐกิจ จากหลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจที่น่าเชื่อถือ ซึ่งประเมินเป็นไปในทางทิศเดียวกันว่า เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องค่ะ โดยมีปัจจัยหลักมาจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของไทย จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ให้มีเสถียรภาพและเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าสำหรับประเทศไทย ธนาคารพัฒนาเอเชียประเมินว่าเศรษฐกิจของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดสาม และขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจัยสำคัญครับ การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและภาคการบริโภคของเอกชน นอกจากนี้ธนาคารพัฒนาเอเชียประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไทยของทั่วไปของไทยนะครับจะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่ง เป็นร้อยละ สองจุดเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร้อยละ สองจุดสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากแรงกดดันด้านอุปทานที่คาดว่าจะลดลงตามราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลง ทั้งนี้ครับรัฐบาลขอบคุณหน่วยงานด้านเศรษฐกิจที่ทำงานอย่างแข็งขันนะครับขับเคลื่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศจนทำให้ไทยเองเนี่ยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง หลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจไทยไปในทิศทางเดียวกันว่าจะมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั้งโลกสะท้อนถึงความแข็งแกร่งถึงเสถียรภาพรากฐานทางเศรษฐกิจไทยซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ